สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Brick Information นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวเซต Lego Minecraft อีกเช่นเคยครับ ซึ่งเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Lego Harry Potter ซึ่งไม่เกี่ยวกับรีวิวครั้งนี้นะครับ เอาละครับแล้ว Lego วันนี้นะครับนั่นก็คือเซต สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ผมก็ยังไม่เคยคุ้นชินกับการเรียกเซตเลโก้ที่เป็น ห้า หลัก เซตนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Farm นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมี สองร้อยหกสิบสอง ชิ้นนะครับ แล้วก็มี minifigure เนี่ยสองตัว และในเซตเนี่ยจะมีแกะกับวัว ในเกมเนี่ยแกะเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้ขนนำไป craft ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเตียง แม้กระทั่งแบบพวกของแต่งบ้านนะครับ แล้วก็ส่วนวัวเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้เนื้อเนื้อสัตว์มากินนะครับ แล้วก็เป็นหนังเอาไว้ทำกรอบ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นสตีฟก็คือผู้เล่นของเราเช่นเคย แล้วก็ skeleton ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโครงกระดูกที่ถือธนูจะคอยมายิง เพราะว่าเมื่อกี้มีซอมบี้ที่โจมตีระยะประชิด มีแมงมุมที่ปีนบ้านเราขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็มาโจมตีเรา แล้วก็ตัวนี้เป็น skeleton ซึ่งคอยยิงเราจากระยะไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้าง อ่ะตัวนี้มาพร้อมกับ plate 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 สามอันเนาะมี plate ใหญ่อันนึง แล้วก็ plate เล็กสองอัน ก็มาพร้อมกับสมุดคู่มือ พร้อมกับถุงอีก สองถุง ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นไงครับ และตอนนี้นะครับเราได้ต่อเซตเลโก้สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เรียบร้อยแล้วครับ คือมี minifig ทั้งหมด สอง ตัว แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงในเกมทั้งหมด สอง ตัวเช่นกันครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือสตีฟผู้เล่นของเราใน Minecraft นะครับ ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ skeleton ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวร้ายที่จะคอยมาโจมตีเราจากระยะไกล ตัวนี้จะเป็นวัวกับแกะ ซึ่งเราอธิบายไปแล้วในตอนแรก part ที่น่าสนใจนะครับก็คือส่วนหัวของมันเป็น part หัวมันเลย นะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงส่วนขา ส่วนขาของมันเนี่ยจะเป็น part ขาเลย นะครับ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว ก็ต่อมานะครับในส่วนของเจ้าผลผลิต ซึ่งในเกมเนี่ยจะมีอ้อย ในเกมเรียกว่า sugar cane ตัวนี้เนี่ยสามารถนำมาทำเป็นกระดาษได้ในเกมนะครับ แล้วก็ต่อมานั่นคือเจ้าผลฟักทอง ฟักทองตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำมาเปลี่ยนหัวกับสตีฟได้ แล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือต้นไม้ ต้นไม้นี่ผม ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เพราะว่ามันดูเก้งก้างไปหน่อย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวส่วนของรั้วในเอาไว้ใส่ปศุสัตว์ของเรา นะ นี่ใส่ปุ๊บ แล้วก็มีประตูรั้วคอยปิดก็อีกอันนึงนั่นก็คือโต๊ะ craft ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็น part สกรีนมาหมดเลยเป็นโต๊ะ craft เนี่ย เลโก้สกรีนชอบมากเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสติกเกอร์เหมือนสมัยก่อนเนี่ยจะแบบปล่อยนานๆไปปุ๊บโอ้โหล่อนเป็นแผ่นเลยนะครับตัวนี้เนี่ยโต๊ะ craft เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เวลาเราเล่นเกมเนี่ยพอเราได้ไม้ตัดไม้มาปุ๊บเราก็จะมา craft เป็นเจ้าแผ่นไม้แล้วเราก็เอามาทำเป็นแท่งมา craft เป็นเจ้าพวก ที่ขุด ธนูอะไรพวกนี้นะครับก็สำหรับใครที่เล่นเกมก็จะรู้จักกันดีนะครับกับโต๊ะ craft โต๊ะนี้ เอาละครับและนี่ก็คือ ภาพรวมของ Lego Set สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ The Farm นั่นเองครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ผม Nopparit Kamolsuwan ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็รายการ Brick Information นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามรายการของเรานะครับไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช Brickinfo หรือไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Brick Information ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปจริงๆแล้วครับสวัสดีครับ